สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donut Coffee and Donut Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า หนึ่งพัน สถานีทั่วโลก Debut X Infinite Multiplicity World Wide Web dot debut x dot com สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ Jazz for His Majesty เปิดขายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
และด้านข้างของมหาวิหารแห่งเมืองมาลากาครับคุณผู้ชมก็ยังมีรถม้าเอาไว้คอยบริการให้นักท่องเที่ยวครับได้ นั่งเที่ยวชมเมืองมาลากาครับดูเท่คลาสสิกดีครับ และบริเวณด้านหน้าของโบสถ์นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีร้านขายของที่ระลึกครับนะตั้งเรียงรายอยู่มากมาย อย่างร้านนี้ก็จะมี แมกเนต เป็นรูปเรื่องราวของเมืองมาลากา ก็ หมวกครับนะสัญลักษณ์สีธงชาติของสเปนวัวกระทิง กระเป๋านะครับนะฮะถักสวยๆนะครับเป็นเอี้ยม อ่าอันนี้ก็จะพูดถึงทาปาสนะครับเป็นอาหารของสเปน นะครับแล้วก็จะมีทั้งปาย่าข้าวผัดสเปนมีชีส มีปลาหมึกทอดนะคาราเมเลสโอ้ นะครับ ก็ยังมีอีกหลายร้านหลายแห่ง อย่างร้านนี้นะครับก็จะขายขนมฮะขายของกิน มี ไวน์สเปนเพราะไวน์สเปนนี่ดังมากครับ เขาบอกว่า ไวน์สเปนนี่หนึ่งขวด ราคาพอกับน้ำดื่มหนึ่งขวดใหญ่เลยนะครับนะฮะ สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอครับ นี่พวงกุญแจ ก็มีให้เลือกหลากหลาย ก็ยังคงเป็น magnet ที่ติดตู้เย็น นี่ครับ ครับก็เป็น magnet ครับนะฮะก็จะเห็นสนามสู้วัวกระทิงครับของเมืองมาลากานะโคสตาเดโซ นี่ ระบำฟลาเมงโกครับ ก็จะเป็น magnet แผนที่ของ สเปนนะธงชาติแล้วก็ วัวกระทิง ก็มีให้เลือกได้เยอะเลยครับที่นี่ นี่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแปลกอย่างมากครับ <laughs> นี่มาเล่นกับกล้องฮะเจ้าของร้านนะครับ อ ตอนแรกเนี่ยครับนะมาดูเนี่ยก็จะเป็นลวดลายนะเซรามิกนะครับ เป็นลวดลายอาราบิก นะแต่พอเปิดมาปั๊บนะฮะเป็นจุกก๊อกเลยนะครับนะก็เอาไว้สำหรับปิด ขวดไวน์หรือว่าเป็นขวดมะกอก หรือปิดขวดน้ำส้มสายชูก็ได้ครับก็มีให้เลือกหลากหลายครับนะเพราะว่าเป็น เซรามิกนะไม่ว่าจะเป็นลวดลายอาราบิก แบบอาหรับมุสลิมหรือแม้กระทั่ง ครับนี่ครับหรือว่าจะเป็น ลวดลายของเมืองมาลากาครับ ก็ยังคงเป็นจุกก๊อกอีกเช่นเคยเห็นไหมครับ แปลกดีฮะเท่ดี ครับ ก็ เป็นโปสการ์ดนะครับนะฮะร้าน souvenir นี้ต้องมีโปสการ์ดขาย นี่ครับเป็นวิวชายทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับที่เมืองมาลากาควยตาเดโซฮะ ก็ยังมีโปสการ์ดอีกหลากหลายนะครับนะเป็นมุมสวยๆของเมืองมาลากาครับเพราะว่าเมืองมาลากานี่สวยอยู่แล้วนะครับเป็นเมืองเก่าที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปี โบราณสถานต่างๆ อาคารสวยงาม รวมแม้กระทั่งชายหาดชายทะเลที่สวยงามด้วยครับนะฮะ น่ามาน่าเที่ยวด้วยเมืองมาลากา
Jazz for His Majesty สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Royal Paragon Hall สยามพารากอน เปิดขายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ขอขอบคุณการเดินทางโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ